สวัสดีครับ ผมนครราชบุรีครับวันนี้ผมมีพระเครื่องมาอัปเดตให้เพื่อนได้ชมกันนะครับ องค์นี้เป็นหลวงปู่สีนะครับ วัดเขาถ้ำบุญนาคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ครับ เป็นรุ่นอายุยืนครับ นั่งเต็มองค์ครับ จัดสร้างปี 2517 นะครับ ตอนที่ท่านอายุ 125 ปีนะครับ เป็นเนื้อทองแดงนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ องค์นี้สวยมากครับ ผิวแวบๆเลยครับ นี่ครับ ซูมดูนี่เห็นไหมครับ จมูกหน้าตาครับ สวยงามคมชัดครับ เห็นไหมครับ สวยมากครับ นี่ครับ หน้าอกความคมชัด จะจำให้แม่นนะครับ ตัวหนังสือว่าอายุยืน นี่ครับ หลังสระอือมีเส้นแตกยาวไหมครับ แล้วตรงขาโต๊ะนี่ครับที่หลวงพ่อนั่งเห็นไหมครับ มีเส้นเล็กๆน้อยๆนะครับ ยาวๆนี่ครับ พระสวยเนี่ยมันจะมีรายละเอียดตรงนี้ค่อนข้างชัดเจนครับ นี่ครับ นี่ครับบริเวณด้านหน้าหัวเข่าครับ มีเส้นแตกบางๆเหมือนมีดโกนเนี่ยครับ เป็นจุดดูได้เลยครับ นะครับ ตรงหน้าอกที่มีอักขระยันต์เนี่ยครับ จะคมชัดมากครับ ครับหน้าตาเห็นไหมครับ มีริ้วรอยไม่เรียบนี่ครับ เป็นจุดดูทำให้ดูง่ายครับ มีเสน่ห์เห็นไหมครับ ผิวแวบๆเลยครับ จะซูมไปดูด้านหลังนะครับ นี่ครับ นี่ครับหลวงปู่สีนะครับ อายุ 125 ปี วัดเขาถ้ำบุญนาคนี่ครับ นี่ครับ 2517 พ.ศ. ครับ แล้วความคมชัดตัวหนังสือจะเป็นแท่งคมชัดพระองค์นี้ไม่ได้ใช้นะครับ ด้านหลังเป็นขึ้นนี่เกิดจากการรีดโลหะนะครับ ตอนที่ปั๊มครับ ไม่ได้เกิดจากการใช้งานหรือว่าไปล้างอะไรมานะครับ ผิวเดิมๆครับ เป็นแค่การรีดโลหะไม่เรียบครับ พระสภาพโดยรวมสวยครับนี่ครับ จะเล่นแสงแวบๆๆนะครับเนี่ยเงาเป็นประกายเลยครับนี่ครับเห็นไหมครับสนใจติดต่อโทรได้เลยนะครับ 099-632-8915 นะครับ หรือทักมาทาง LINE ID ครับ นคร RC ครับ NAKORNRC นะครับ พระผมจะรับประกันแท้ทุกองค์นะครับ สนใจทักเข้ามาได้เลยครับ ท่านใดที่ต้องการขายนะครับ เป็นพระหลวงปู่สีหรือว่าเป็นพระรุ่นอื่นนะครับ หลวงพ่ออื่นที่ยอดนิยมนะครับ ทั่วไปครับ ที่เล่นหากันในท้องตลาด ส่งพระเข้ามาได้เลยนะครับ <coughs> พระท่านต้องการเปลี่ยนเป็นเงินสดนะครับ ส่งมาให้ผมได้เลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ ทางช่อง YouTube นครราชบุรีนะครับติดตามคลิปวิดีโอพระยอดนิยมอัปเดตให้เพื่อนได้ชมนะครับ และฝากกดติดตามเพจนครราชบุรีพระเครื่องครับ ทาง Facebook ครับ ผมจะลงภาพนิ่งภาพวิดีโอ ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะครับ พระยอดนิยมนะครับ วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ